สวัสดีครับ ก็หลังจากที่แบบคิดมาแบบหลายวันนะครับ ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนดีนะครับ แล้วนะครับก็สรุปแล้วนะครับว่าวันนี้นะฮะจะไปฉีดวัคซีนนะครับ ป้องกันโควิด -19 นะครับ ตอนแรกเนี่ยที่ลังเลเพราะว่าแบบเหมือนเราก็ดูข่าวอะครับจากหลายที่เนาะแล้วก็มาแบบนั่งคิดแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนนะครับมันดีหรือว่ามันไม่ดีกว่ากันนะครับ ก็คิดมาแล้วครับว่าจะฉีดนะครับมันก็เสี่ยงนะครับไม่ฉีดมันก็เสี่ยงอะครับ จริงๆเราก็ดูแบบวัคซีนนะครับหลายยี่ห้อเหมือนกันเนาะที่เป็นวัคซีนทางเลือกครับแล้วก็เปิดจองไปอะครับแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยมันค่อนข้างแบบนานเหมือนกันเนาะ มันก็ไม่ได้แบบได้ในทันทีอะครับแต่วันนี้ครับก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าวัคซีนที่ได้อะครับจะเป็นวัคซีนของอะไรอะครับ ตอนนี้ก็นั่งกิน ขนมปังอยู่นะครับลองท้องไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนการฉีดวัคซีนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะแบบยุ่งยากแค่ไหนแล้วก็วันนี้นะครับเอ็มจะได้วัคซีนของอะไรนะครับ
1 hour later.
ตอนนี้ก็ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะขึ้นไปฉีดวัคซีนเนาะนี่นะครับเอ็มเลือกมาฉีดวัคซีนนะครับที่เดอะสตรีทเนาะก็ถือว่าขั้นตอนเนี่ยรวดเร็วมากครับเขามีแบบเป็นจุดๆนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้เราแบบสบายมากๆเลยครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยครับและที่สำคัญเนี่ยคือคนไม่เยอะเลยแปลกใจมากคือเอ็มมาสายด้วยนะครับเอ็มมาประมาณแบบ10 โมงกว่าประมาณแบบสัก10 โมงครึ่งแต่ก็ยังแบบคนไม่เยอะเลย และเอ็มก็ได้วัคซีนของ AstraZeneca นะครับ
1 hour later.
ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เมื่อกี้ด้านในเขาไม่ให้ถ่ายมาเนาะแต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับขั้นตอนที่นี่นะครับต้องบอกว่าสะดวกสบายมากเลยครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับก็คือด้านล่างเนี่ยนะครับเขาจะมีจุดลงทะเบียนเนาะก็ให้เราลงทะเบียนที่ด้านล่างนะครับรับบัตรคิวนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น 5 นะครับระหว่างทางที่ขึ้นไปเนี่ยก็แยกส่วนออกมาจากห้างนะครับไม่ได้แบบไปยุ่งเกี่ยวกับห้างเพราะฉะนั้นคนก็จะแบบค่อนข้างน้อยมากมีเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนเท่านั้นนะครับที่ได้เดินขึ้นไปทางนี้นะครับแต่ว่าจำนวนคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะครับตอนแรกคิดว่าเราก็เลือกแบบมาสายนิดนึงเนาะเพราะกลัวว่าแบบมาแบบตอนแรกๆเนี่ยคนจะเยอะอะไรเงี้ยพอช่วงที่มาเนี่ยคนแบบน้อยมากๆเลยอะครับแทบจะแบบไม่มีเลยอะครับแล้วก็หลังจากที่รับบัตรคิวเสร็จอะครับก็ขึ้นไปที่ชั้นบนเนาะหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราแบบวัดความดันถามเกี่ยวกับเรื่องแบบ สุขภาพเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปฉีดที่ห้องฉีดนะครับ ตอนฉีดอะเชื่อปะคือแบบไม่รู้สึกเลยอะครับว่ามันเจ็บอะครับแล้วก็ไม่รู้สึก เรียกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยอะครับ ปกติเพื่อนจะบอกว่ามันจะแบบเจ็บตรงแขนหน่วงๆที่แขนอะไรเงี้ย คือเราแบบไม่รู้สึกอะไรเลยตอนฉีด แล้วก็คุณพยาบาลนะครับแบบมือนิ่มมาก แล้วก็ทุกๆคนที่เนี่ยพูดจาดีมาก การจัดการที่นี่คือดีมาก แล้วก็หลังจากที่ฉีดเสร็จนะครับ ก็ให้มานั่งสังเกตอาการเนาะประมาณ 30 นาทีครับ หลังจากผ่านไป 30 นาทีนะครับ ก็รับน้ำนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างก็คือขั้นตอนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีวันนัดเรียบร้อยละ ให้มาฉีดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ 3 เดือนข้างหน้านั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะทานอาหารกลางวันนะครับ ก็ผ่านมาแล้วประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่า เป็นอะไรนะครับ ส่วนแขนที่มันหน่วงๆตอนแรกก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วครับ ก็รู้สึกแบบ ปกติมากๆเลยครับ มื้อกลางวันวันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เป็นเกี๊ยวซ่าเนาะ
1 hour later.
ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะครับ ก็ แอบมางีบนิดนึงครับ อาการตอนนี้ก็ปกติดีครับ ไม่ได้มีไข้หรือว่าอะไร ตอนนี้ก็ตื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังจะกิน อะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นแบบไส้ถั่วแดงครับ
1 hour later.
ก็ออกมาซื้ออาหารเย็นเนาะ รู้สึกแบบ กระฉับกระเฉงมากเลยอะกระปรี้กระเปร่ามากเลย ไม่รู้สึกว่าแบบมีไข้หรือว่าไม่รู้สึกว่าอ่อนเพลียอะไรนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 3นะครับ ก็รู้สึกปวดตัวนิดหน่อยครับ ก็เลยลุกขึ้นไปกินพารานะครับ 1 เม็ดกันเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวนอนต่อละ ก็ผ่านไปทั้งหมด 7 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปอาการให้ฟังนะครับว่า 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เอ็มแบบรู้สึกยังไงบ้างหรือว่ามีอาการอะไรบ้างนะครับ ก็วันแรกนะครับที่ไปฉีดมาเนาะ ก็ไม่มีไข้นะครับ แต่ว่า ตอนนอนเนี่ยนะฮะรู้สึกแบบปวดตามตัวนิดหน่อยนะครับ ก็เลยกินพาราไป1เม็ดนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไม่ปวดตัวอีกเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีไข้นะครับ 7 วันที่ผ่านมานะครับ ร่างกายก็ปกติมากๆเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังลังเลอยู่นะครับ หรือว่ากำลังจะฉีดวัคซีนอยู่นะครับ ยังไงก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ เลมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย